เสี่ยงโชคปีใหม่สงกรานต์เด้
แม่นเพื่อเขาดวงดี
โอ้ยรวยเลยแหละบัดนี้ คันถือได้คันบ่ถือก็กินข้าวกับเกลือ
ข่อยที่บ่มีเงินซื้อกับเจ้า
ว้าย สบายดีพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยอยู่ทางด่านมื้อนี้ ตอนนี้บ่าวนะก็เดินทาง เนาะกำลังเดินทางอยู่ ใกล้จะถึงด่านแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปติดตามรับชมกัน เพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมา ก็ง่ายๆก็อ้ายฮักของแม่น้องมินตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเล่นสงกรานต์อยู่ลาวมื้อนี้ เท่าใดแสนคนเนาะคนลาวนี่ ตอนนี้อยู่ด่านมุกดาหารพี่น้อง อันนี้เขาปกแผ่นดินไหว <laughs> กลับบ้าน
มอมอนี่ละไอ้นักเขานี่
เออนี่นี่นี่ข้างหลังไผก็จะชูอยากมาเด้อสงกรานต์นี่ <laughs> ลำบาก เออ ไผกำลังจะเดินทางพี่น้องเอ้ยลำบากแฮงช่วงนี้จะกลับบ้านหรือว่าจะเข้ากรุงเทพเนาะเพราะว่าแออัดแฮง สบายดีเด้อพี่น้องเด้ออู้แออัดขนาด มาเที่ยวไทยมื้อเดียวโอ้ลำบาก เกิดจะกลับบ้านได้นะ
ใช้เอาเอือเด้อ
มาแต่ทำงานกรุงเทพบ่
แม่
โอ้ยเจ้าอย่าสู่กลับสงกรานต์กลับก่อนรถมาเนี่ยลำบากเลย คนลาวหลายแฮงพี่น้องไอ้นี่ยังรอรถกันอยู่นี่แต่บ่นะขึ้นแล้วก่อนแล้วพี่น้องไอ้เนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศเนาะตามเส้นทางให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ย น้ำของบ่บกเลยปีนี้หลาย ปกติเดือนนี้โอ้ เดี๋ยวเห็นหาด อันนี้สิเป็นจุดใจกลางของแม่น้ำโขงที่ ข้ามน้ำโขงแล้ว คนเต็มรถพี่น้องเลย
ไอ้ก็ว่ามันเมามันเมา คนมันตกกระเงอเนาะคนมันตกใจเนาะมันก็แน่นใจว่ามัน ว่าแม่มันกับวันนี้ซอยจะดี
<laughs>
บอกไว้อันเดี๋ยวมาทิปเด้อบอกไว้ก่อนลูก แม่ทิปคนเดียวมาท้าเมื่อนี่แหละ มาท้าเมื่อ มาท้า ไปของเขาของบกส ไปบนเนนบกสเขามาคนละสองร้อยอ้ายที่เบิ่งโอ้ยไปตรงเขา มาคนละร้อย อ๋อสองร้อยกระสอบกระสอบละร้อย รอบนึงเป็นพันน่ะเขามาน่ะ พวกเขามาจากกรุงเทพเขามีเงินเด้เจ้าเขาเขาบ่อยากขายรถเขาก็นั่งสำล้อเป็น
เอาเอาบ่เบอร์เพิ่นไว้นะพอได้ติดต่อเพิ่นบาดมา
แม่นบัดนี้เขาบ่กล้านั่งสำล้อได้บัดนี้นะ
ไหน สร้างอ๋อได้อีหล่ะ
เออพี่ชมไม่เกี่ยว
อีหล่ะสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว ร้านนี้แล้ว พาไปกินลาบก้อยเด้อ ลาบก้อย เดี๋ยวพาไปกินหมกแซ่บๆลาบก้อย โอเค ไปมีผู้สาว ไปก็ได้หาพวกเจ้า
ขี่รถลิ้น
กลับไป
ขี่รถลิ้นนะ
เข้าไปเข้ามา เออเออจะไหนจะไหน คือว่ากลับมาทางเก่าบอก
แม่น
ฮะ มาส่งเพิ่นผู้นี้สิบอก
เราไปส่งผู้นั่นเด้
เออ
เอาเบอร์เพิ่นไว้แน่ เอาเบอร์เพิ่นไว้แน่ว่ะ อ๋อตัว สุดยอดเลยสามล้อ ถึงบิ๊กซีแล้วพี่น้องเอ้ยผม ถึงบิ๊กซีแล้ว
โอ้ยยังมาได้เปิดด้วยกันเอาเบอร์ไปไปก็ได้มันถึง
นั่น
เอาเบอร์ไปไว้
จักโมงเพิ่นเปิดไง
ทางข้อหนึ่งแล้ว
อ๋อเฮามาแต่ดึกก็ดีจ้ะ โยยังบ่เปิดอยู่ จะบ่ายโมงเพิ่นบ่จัก เฮาคือบ่ไปโลตัสใช่
เอากินกันจะไหนจักถามไหม
ค่า ค่าสามล้อก็แพงเนาะ เฮาขี่อยู่นครพนมคือยี่สิบบาทนี่
แพงหน่อยนะ
โอ้โอ้ยทั้งนั้นขี่คอกันเลย <laughs> คนหลายปานนั้น เฮาบ่ต้องไป <laughs> ถามรายละเอียดกับเขา แล้วคนหลายปานนั้นเจ้า
อยากลงไม่สายขึ้นไหน คนหลาย
สามล้อ โอ้ มาถึงเซ็นทรัล มาถึงบิ๊กซีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาถึงบิ๊กซีเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าห้างเพิ่นยังบ่ทันเปิดพี่น้องเอ้ย เดินเข้าห้าง
เจ้าก็บ่ไว้นอนมาดิ เงินหรอกลูกโอ้ยใจเห็ดบาปเมียยืดเบิด
เหรียญ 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 เหรียญใครเฮีย
เลี้ยงเฮานี่แหละมันเก่งไปมันยางเนี่ยหาอยู่
อ๋อ กำลังเปิดยังบ่มีคนอยู่ กินเป๊ปซี่แต่เช้าแต่เช้าแท้ เนาะ เย็นๆก็ได้
เขามาหายางเหรียญเย็นๆทุกคนจะไปกิน
อ่า เขาก็ลิ่นกันอยู่ว่าสงกรานต์นี่ฮะ
ฮะ
เขาก็ลิ่นกันอยู่ว่าสงกรานต์นี่
โอ้ยให้เห็นว่าสงสาร
โอ้ยไปหาป้าแป้งสาวไทยจักบาทนี่
โอ้ย
<laughs>
เนี่ยจะกองมาสามหมดลูก
หืมสาม
สามคนเลย
อืมบ่ต้องห่วงดอกอันนั้น <laughs>
ว่าแต่ลูกเหรอ
แม่น รองเท้า ไก่ เค เอฟ ซี
แล้วพอมาผู้สาวหายแล้วนี่ ไม่หาย เป็นยางเรื่องหรอก็ข้างหรอ
นะสิพากันขึ้นบันไดเลื่อนบาดแม่บ่ขึ้นบ่แม่ วืบปั๊บ นี่ เสื้อนุ่งลินสงกรานต์ แต่คนขายเพิ่นก็ยังใช้แล้ว
น่าหน่อยนะ
คือเบิด คือทุกสี
สงกรานต์สงกรานต์
ของแฟนเพิ่นเอาให้สิไปขอซื้อจั่งใด
แม่เจ้าของร้านเจ้าของร้านอันขายก๋วยเตี๋ยวยุ่งเทิงนะคะ
บ่